Kondosan.
วันหนึ่งเจ้าหญิงแสนสวยแห่งประเทศเพื่อนบ้านมาเยี่ยมเยือนเจ้าชายแฮร์รี่และราพันเซลที่ปราสาทของเขา ราพันเซลให้การดูแลใกล้ชิดกับแขกของเจ้าชาย
นี่คือรูปของราชวงศ์และนี่คือรูปของพระราชินี
อืม สวยจังเลยนะ
และนี่ก็คือสถานที่โปรดในวังของฉัน
ใช่ มันยอดเยี่ยมมากๆ วังของเธองดงามมากเลยนะ <laughs>
เย็นวันนั้นราพันเซลและเจ้าชายเตรียมอาหารค่ำไว้สำหรับแขกของพวกเขา
ฉันดีใจที่เธอมา ดีมากจริงๆที่ได้พบกับเธอ
ฉันก็ดีใจมากเช่นกัน ขอบคุณในความมีน้ำใจของเธอทั้งสอง
ราพันเซลและฉันยินดีที่จะไปเยือนประเทศของเธอนะ
โอ้ ฉันจะยินดีมาก เรายินดีที่จะต้อนรับท่าน อะไรอยู่บนกำแพงน่ะ
หืม
โอ้ ช่างมันเถอะ ก็แค่เงา เอาล่ะ ฉันอยากกล่าวคำอวยพรให้เจ้าชายและก็เจ้าหญิงสักหน่อยนะ
เมื่อทุกคนต่างคิดว่าเธอเป็นเจ้าหญิงที่จริงเธอไม่ใช่ใครอื่นนอกจากแม่มดใจร้าย
อุ๊ย <laughs> เขาดื่มมาแล้ว ยอดเยี่ยมมาก เยี่ยมจริงๆ
ผ่านไปสักระยะน้ำยาเริ่มแสดงผลของมันและเจ้าชายก็เริ่มเชื่อฟังคำสั่งของแม่มด
โอ้ อืม แจกันนี้ไม่เข้ากับห้องเอาซะเลย ฉันคิดว่าควรเอามันออกไปจากห้องนี้
แต่แจกันเป็นมรดกตกทอดของราชวงศ์เจ้าชาย ฉันว่ามันดูสวยดี
ฉันว่าแขกของเราพูดถูก เราควรย้ายมันออกไป
เจ้าชายสั่งให้ย้ายแจกันมีค่าออกไปและแทนที่ด้วยรูปปั้นน่าเกลียดที่แม่มดชอบมาแทน
ใช่ นี่แหละสวยขึ้นเยอะเลย
แน่นอนว่าราพันเซลประหลาดใจมาก
รูปปั้นนั้นน่าเกลียดมากเลยอ่ะเจ้าชายชอบมันได้ยังไงกันนะ
แม่มดยังไม่ชอบดอกไม้ที่อยู่ในสวนอีกด้วย
โอ้ ฉันไม่ชอบดอกไม้พวกนี้เลย มันคงจะดีกว่าถ้าเปลี่ยนเป็นปลูกต้นหนามแหลมแทน
ฉันเห็นด้วยเต็มที่เจ้าหญิง ฉันอยากให้เอาดอกไม้ออกเดี๋ยวนี้เลย
แต่ดอกไม้ของเราสวยมากๆเลยนะ
เจ้าชายสั่งให้ถอนดอกไม้ออกทั้งหมดและปลูกด้วยต้นหนามแหลมลงไปแทนที่
ฉันไม่อยากเชื่อเลยฮีโร่ มันเกิดอะไรกันขึ้น
สวนของเราพังหมดแล้ว ต้นไม้นั่นน่ากลัวมากเลย
เจ้าชายดูผิดปกติไปนะ เขาทำทุกอย่างตามที่เจ้าหญิงสั่ง แต่ฉันไม่รู้สาเหตุ
อืมฉันก็สังเกตเห็นเหมือนกัน มันแปลกมากเลย
ฉันหวังว่าเจ้าหญิงจะกลับประเทศของเธอไปซะเรื่องประหลาดจะได้จบลงสักทีหนึ่ง
เธอพูดถูก ฉันไม่ชอบเจ้าหญิงคนนี้ ในที่สุดแม่มดก็ขอให้เจ้าชายทำบางอย่างที่ชั่วร้าย
ฉันไม่อยากให้ราพันเซลอยู่ในวัง นายต้องไล่เธอไปเดี๋ยวนี้เลย
เออเออ แต่ได้ยังไงราพันเซลเป็นภรรยาของฉันนะเออ
นายกล้าขัดขืนคำสั่งฉันเหรอ
เออ แน่นอนว่าไม่ ฉันต้องทำตามที่เจ้าหญิงต้องการนะฮะ
เจ้าชายที่ตกอยู่ในคาถาของแม่มดจับราพันเซลไปขังไว้ในหอคอยของเธอ
เกิดอะไรกันขึ้นนะ ทำไมเจ้าชายขังฉันในหอคอยนี้ล่ะ
ฮีโร่สงสัยว่าราพันเซลไปไหนเพราะหาตัวเธอในพระราชวังไม่พบ ฉันหาราพันเซลไม่เจอเธอไปไหนนะ
ฉันชอบยูนิคอร์นตัวนี้ ฉันอยากลองขี่มันดูจังเลยอะ
ได้ถ้าอยากได้ตัวเขา เขาก็เป็นของเธอเจ้าหญิง
ไม่ ฉันไม่ใช่ม้าของใคร ฉันเป็นเพื่อนท่าน ท่านลืมแล้วงั้นเหรอ
เธอขัดคำสั่งอย่างนั้นเหรอ เธอต้องยอมให้เจ้าหญิงขี่เดี๋ยวนี้เลย
ไป พวกเราไปเที่ยวด้วยกันดีกว่านะ
แต่ฮีโร่ไม่ชอบเธอสักนิดและสลัดเจ้าหญิงออกไป
โอ๊ย ฮะโอ๊ย โอ๊ย แกทำอะไรของแก เจ้าหมาบ้า
เธอต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำ พาตัวไปเดี๋ยวนี้
และด้วยคำสั่งของเจ้าชายทหารขังฮีโร่ไว้ในโรงนาฉันไม่อยากเชื่อเลยผู้หญิงคนนั้นสั่งเจ้าชายด้วยปลายนิ้วของเธอมีเรื่องไม่ถูกต้อง แล้วถ้าเจ้าหญิงคนนี้เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของราพันเซลล่ะขณะเดียวกันราพันเซลที่ถูกขังในหอคอยมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างสิ้นหวัง
ฉันต้องออกไปจากที่นี่ แต่ว่ายังไงล่ะ
ถึงเวลาที่สำคัญที่สุดสักทีนะ <laughs> นายจะต้องประกาศกับทุกคนว่าราพันเซลจากไปแล้ว จากนั้นก็แต่งงานกับฉัน
เออเออฉันจะทำแบบนั้นได้ยังไงกันล่ะฮะ
ถ้านายขังพระราชาพระราชินีไว้ใต้ดินก็ไม่มีใครมาขวางทางได้แล้ว
จริงเหรองั้นตกลงตามนั้น
ดีมากเจ้าชาย เรามาเริ่มเตรียมงานอภิเษกกันเลยเถอะ
ในตอนที่ราพันเซลยุ่งกับการหาทางหนีออกจากหอคอย
เฮ้ย สวัสดี ช่วยฉันทีได้ไหม เธอช่วยตามหาฮีโร่และบอกว่าฉันถูกขังอยู่ที่นี่ ฉันต้องการเขามาก ช่วยเร็วหน่อยนะ
นกน้อยบินตรงไปที่พระราชวัง เนอะ มีเรื่องจะบอกฉันเหรอเพื่อนตัวน้อย นกน้อยบอกฮีโร่เรื่องราพันเซล โอ้ว้าว พวกเขาขังราพันเซลไว้บนหอคอยเหรอ มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นในวังนี้ ฉันต้องช่วยราพันเซลออกมาก่อน แต่ว่าก่อนอื่น ฉันต้องออกจากโรงนานี้ให้ได้เฮ้ย ฮะ ฉันต้องรีบแล้วล่ะ ราพันเซลรอให้ฮีโร่มาช่วยเธออย่างใจจดใจจ่อ
นกน้อยจะบอกฮีโร่หรือยังนะว่าฉันอยู่ที่นี่ตอนนี้
ทะยานอยู่บนฟ้าและแล้วฮีโร่ก็มาถึงหอคอย ฮะอยู่นั่นไงหอคอยรอก่อนนะราพันเซลฉันกำลังไปหาเธอแล้ว
ฮีโร่ ฉันอยู่นี่ ฉันไม่เข้าใจเจ้าชายเลยอ่ะเขาเป็นบ้าไปแล้ว เราต้องช่วยอาณาจักรนะ
เธอพูดถูกราพันเซลรอก่อนนะฉันจะพาเธอออกจากที่นี่ฮีโร่จะช่วยราพันเซลจากหอคอยได้หรือไม่ พบคำตอบในตอนต่อไปพิธีอภิเษกสมรส